สวัสดีครับ ก็จะพามาแกะกล่องนะครับ หนังเก่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพื่อมีปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ นี่คือ Amadeus นะครับ เป็นภาพยนตร์ที่ได้ Best Picture มาปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ได้เดียวครับ บอกว่า Amadeus The Theatrical Cut นะครับอ่าเป็นฉบับฉายโรงครับ ตัดฉายโรง อ่าเป็น โฟร์ เค Ultra เอช ดี อย่างเดียวนะครับ ข้างบนนะครับ Amadeus Theatrical Cut ด้านบนนะครับ Amadeus The Theatrical Cut นะครับ ด้านข้าง Amadeus นะครับเป็นของ Warner นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นภาพอ่าเป็นเหมือนเป็นวงออเคสตรานะครับ แล้วบอกว่า Winner of eight Academy Awards นะครับ include Best Picture หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ ได้รางวัลออสการ์นะครับถึง แปด รางวัลนะครับ โดยเฉพาะรางวัลใหญ่คือ Best Picture ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ตรงนี้เป็นเรื่องราวย่อๆนะครับ ตรงนี้เป็น Special Feature นะครับ อ่า โอ้ตรงนี้มีคำโปรยว่า ฉบับนี้ถูก restore ใหม่นะครับโอ้มีเครดิตของ George Lucas Family Foundation ด้วยนะครับโอ้ภาพน่าจะสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ความยาวนะครับบอกไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นาที แล้วบอกจะชมภาพยนตร์ โฟร์ เค ได้ไงโดยใช้จอ โฟร์ เค ที่รองรับ เอช ดี อาร์ เครื่องเล่น โฟร์ เค แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มาดูที่สเปคของแผ่นกันบ้างครับ แผ่น โฟร์ เค นะครับ ภาพเป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี ครับ ระบบเสียงเป็นอังกฤษ ดี ที เอส เอช ดี Master Audio นะครับ ไม่มีเสียงไทยนะครับ แล้วก็ซับไตเติลเป็นซับอังกฤษนะครับ ไม่มีซับไทยเช่นกันนะครับ sleeve นะครับ เป็นแบบ J cut ครับพับหัวข้างเดียวนะครับ อ่า นี่เป็นภาพปกหน้าเต็มๆนะครับ ภาพปกหลังครับ ตรงด้านล่างเป็นเครดิตของทีมผู้สร้างและนักแสดงนะครับ อ่า แผ่น โฟร์ เค นะครับ เป็นพื้นสีดำๆนะครับ พลิกดูด้านหน้าแผ่นนะครับ มีอยู่สามวงนะครับ เป็นแผ่นที่บรรจุได้ ร้อย จี บี ครับ ร้อย จิก นี่เป็นปกด้านในของ Amadeus นะครับ อันนี้เป็น ปกหน้าปกหลังเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในของแผ่นนะครับ สวัสดีครับ ก็จะพามาชมด้านในของแผ่น Amadeus นะครับ มีแผ่น โฟร์ เค แผ่นเดียวนะครับ ถ้าโหลดหน้าเมนูเข้ามาแล้วจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ มี Play มี Scene Selection มี Audio มี Subtitles แล้วก็ Special Feature นะครับ ดูเรียงตามหัวข้อเลยครับ Scene Selection นะครับ มาพบมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบ chapter นะครับ แล้วก็ในระบบเสียงนะครับ ให้มามีอังกฤษนะครับ เป็นบอกปกหลังว่าเป็น ดี ที เอส เอช ดี Master Audio จะไม่ใช่ Dolby Atmos ครับ แต่ก็ไม่มีเสียงไทยเป็นแบบนำเข้านะครับ ผมเลือกเป็นอังกฤษนะครับ ในซับไตเติลนะครับก็มีเยอะอยู่เหมือนกันแต่ไม่มีซับไทยนะครับเป็นอังกฤษ for the deaf and hard of hearing ก็คือภาษาอังกฤษสำหรับผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับ มาดูที่ Special Feature กันบ้างนะครับใน Special Feature นะครับมีอยู่สองหัวข้อนะครับก็คือ Amadeus for uh, the Making of Masterpiece ครับแล้วก็ The Making of Amadeus สองอันนี้รู้สึกว่าตัว ตัวแรกจะเป็นตัวที่น่าจะเป็นตัวที่ทำมาภายหลังนะครับแล้วก็ตัวที่ ตัว Making of จะเป็นตัวที่ทำมาก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวลองดูตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ ครับก็จะมีซับอังกฤษให้นะครับก็เป็นเรื่องราวให้นักแสดงนะมา บอกเล่าเรื่องราวที่ที่เขาได้แสดงเรื่องนี้ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้แต่ละคนนี้โอ้ถือว่ามาเล่าเบื้องหลังกับการสัมภาษณ์เถอะนะครับที่เหลือท่านไปดูต่อเองนะครับค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับในตัวแรกนี่ยาวไม่เยอะประมาณสิบกว่านาทีแต่ชุดที่สองจะเป็นชั่วโมงหนึ่งนะครับโอเค สำหรับ Amadeus นะครับเป็น เรื่องย่อๆก็เป็นเรื่องราวอัตชีวประวัติของ อามาดิอุสก็คือโมซาร์ทครับเขามีชื่อเต็มว่าวูฟแกงอามาดิอุสโมซาร์ทนะครับก็คืออามาดิอุสเป็นชื่อกลางของเขานะครับ ตัวอามาดิอุสนี่ตัวโมซาร์ทนะครับเข้ามาที่เวียนนาเป็นออสเตรียนะครับเข้ามาแล้วก็ได้ฉายแววอัจฉริยะของเขานะครับโดยการมาเจอกับ อันโตนิโอซานิเอลี่เขาก็คือศิลปินคีตกวีในยุคสมัยนั้นแหละที่ร่วมสมัยกับโมซาร์ทนะครับแต่ว่าเขาโชว์ฟอร์มการ แก้ไขบทเพลงที่ให้จักรพรรดิบรรเลงลองเล่นดูนะครับก็ว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจเลยทีเดียวนะครับเรื่องราวของอามาดิอุสก็เป็นเรื่องราวที่ ซานิเอลี่นะครับคือ คนที่ขัดแย้งกับโมซาร์ทนี่แหละครับคนที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าเท่าไหร่ครับเป็นคนที่เล่าเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของโมซาร์ทตั้งแต่เริ่มต้นที่เข้ามาเขาทำอะไรยังไงแล้วมีเหตุไม่พอใจอะไรกันบ้างนะครับจนกระทั่งชีวิตส่วนตัวของโมซาร์ทเองแต่เป็นมุมมองของซานิเอลี่เองนะครับจนกระทั่งตอนสุดท้ายท่านไปดูต่อเองนะครับเป็นหนังอัตชีวประวัติที่ที่อีกมุมหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับเพราะว่าหนังออกฉายแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับแล้วก็ได้เข้าชิงออสการ์ถึง สิบเอ็ด รางวัลออสการ์แล้วปี แปดห้า ก็ประกาศรางวัลเขาคว้ามาได้ แปด รางวัลรวมถึงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นหนังเกริกเกียรติอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ที่น่าดูชมนะครับ สำหรับคุณภาพของภาพ โฟร์ เค ก็ต้องบอกว่าหนัง สี่สิบ กว่าปีมาแล้วนะครับถือว่าเขาพยายามทำทำ remaster ภาพใหม่อ่า noise ก็ยังเห็นอยู่บ้างแต่ผมว่าค่อนข้างดีขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับอายุหนังนะครับ ส่วนระบบเสียง ดี ที เอส เอส ซี Master Audio ผมมองว่าเสียงถ้าเราเคยดูหนังปกติหนังแผ่นที่ระดับเสียง เดิมๆเท่านี้ระดับนี้ไว้ตลอดนะครับ เอาแผ่นไหนก็มาดูดูแผ่นนี้ เสียงค่อนข้างจะเบาไปนิดนึงคุณควรจะต้องเร่ง volume ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ลองดูนะครับลองเร่งค่อยๆเร่งดูได้จะจะได้เสียงครอบคลุมพื้นที่ได้ดีขึ้นมากๆเลยนะเสียงจะมีมิติเพราะดนตรีคลาสสิกค่อนข้างจะ ลำโพงจะมารอบทุกทิศทุกทางเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับหนังที่ที่ทรงคุณค่านะครับ คว้ามาแปดรางวัลออสการ์จากการเข้าชิงถึง สิบเอ็ด รางวัลออสการ์ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ Amadeus ท่านใดที่ชื่นชอบหนังเกี่ยวกับแนวเพลงคลาสสิกนะครับหลายๆท่านก็คงคุ้นเคยกับเพลงคลาสสิกอยู่บ้างนะครับในเป็นศิลปินสมัยนู้นก็ยุคบุกเบิกก็มีบีโธเฟนบ้างมีบาร์กบ้างวากเนอร์อะไรแบบนี้แล้วก็มีโมซาร์ทนะครับ ลองไปดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับถ้าท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ